ขอเจริญพรญาติโยมนี่ช่วงบ่ายโมง สายบุญศรัทธา แรงกายแรงใจ มาทำงานด้วยบุญ ชาวบ้านหนองปล้องชาวบ้านใกล้เคียง ลุยกันต่อช่วงบ่าย กลัวจะไม่เสร็จ ถ้าไม่เสร็จตอนเย็นก็ต้องจุดไฟ เปิดไฟ ทำงานกันให้เสร็จ ทำกันด้วยใจไม่มีรายได้ไม่มีค่าจ้าง นี่ แรงใจศรัทธา แรงกายมาทำ พระที่วัดหนองปล้องชาวบ้านหนองปล้องชาวบ้านใกล้เคียงมาช่วยกัน นี่ภาคบ่าย ขออนุโมทนาบุญกับทุกคนทุกท่านที่มาร่วมบุญในวันนี้ และขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมทุกคนทุกท่าน ที่ ได้ร่วมบุญ เป็นปัจจัยในการซื้อ วัสดุอุปกรณ์ อิฐหินปูนทราย มาสร้างโบสถ์ที่วัดหนองปล้อง ตำบลคุ้งตะเภาอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ในวันนี้ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วย ขอเจริญพร